ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่กำลังสร้างความฮือฮาไปทั่วโลก เมื่อประเทศไทยกำลังเปิดเผยพลังทางทหารในปี สองพันยี่สิบหก ที่ทำให้หลายประเทศต้องหันมาจับตามอง โดยเฉพาะความก้าวหน้าในด้านขีปนาวุธ รถถังและศักยภาพกองทัพที่ไม่เคยมีมาก่อน หลายคนไม่คาดคิดว่าประเทศไทยจะก้าวขึ้นมาแสดงพลังด้านการป้องกันประเทศได้อย่างน่าทึ่งเช่นนี้ ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นปีแห่งการพลิกโฉมกองทัพไทย ด้วยการลงทุนด้านเทคโนโลยีการทหารที่ทันสมัยและการพัฒนาขีดความสามารถด้านขีปนาวุธที่รวดเร็วขึ้นแม่นยำขึ้น และมีรัศมีการยิงที่ไกลลบว่าที่เคยเป็นมา ไม่ใช่เพียงการจัดซื้ออาวุธจากต่างประเทศ แต่ยังรวมไปถึงการวิจัยและพัฒนาในประเทศ ที่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมุ่งมั่นที่จะสร้างความมั่นคงด้วยพลังของตนเอง กองทัพไทยยังได้เปิดตัวระบบขีปนาวุธยุคใหม่ที่สามารถยิงได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกล พร้อมระบบนำวิถีที่ใช้เทคโนโลยีดาวเทียมและปัญญาประดิษฐ์ ทำให้ความแม่นยำสูงยิ่งกว่าที่เคย หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่างตกตะลึงกับความก้าวหน้านี้ เพราะนี่ไม่ใช่เพียงการเพิ่มขีดความสามารถ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การยกระดับสถานะของประเทศไทยในเวทีโลก นอกจากขีปนาวุธแล้วประเทศไทยยังได้เสริมกำลังด้วยกองทัพรถถังรุ่นใหม่ที่มีเกราะป้องกันแข็งแกร่งและระบบอาวุธที่ทรงพลัง รถถังเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้สอดคล้องกับยุทธวิธีการรบสมัยใหม่ และพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทายทุกรูปแบบ ทั้งในเชิงป้องกันและการแสดงศักยภาพในระดับสากล สิ่งที่ทำให้โลกต้องประหลาดใจคือ ความสมดุลระหว่างการพัฒนาทางทหารและการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศประเทศไทยไม่ได้พัฒนาขีดความสามารถเพื่อการรุกราน แต่เพื่อสร้างความมั่นใจในการป้องกันประเทศและความมั่นคงของภูมิภาค การเปิดเผยพลังทางทหารในครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของผู้นำประเทศ ที่ต้องการยกระดับกองทัพไทยให้ทันสมัย ทัดเทียมกับมหาอำนาจในภูมิภาค นอกจากนี้กองทัพไทยยังมุ่งเน้นการฝึกฝนกำลังพลให้มีความเชี่ยวชาญทั้งในด้านเทคนิคและการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงการฝึกร่วมกับนานาประเทศการซ้อมรบที่สมจริงและการพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง ทำให้กำลังพลไทยมีขีดความสามารถที่พร้อมเผชิญกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนในอนาคต หลายฝ่ายมองว่าการเปิดเผยขีดความสามารถทางทหารของไทยในปี สองพันยี่สิบหก เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าประเทศไทยพร้อมจะเป็นผู้นำด้านความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน ความแข็งแกร่งทางทหารไม่ใช่เพียงเครื่องมือในการปกป้องประเทศเท่านั้นแต่ยังเป็นการสร้างอิทธิพลในระดับภูมิภาคที่สามารถสร้างสมดุลและความสงบสุข โลกกำลังจับตามองประเทศไทยอย่างไม่กระพริบตา เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก คือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของกองทัพไทย ที่จากเดิมเคยถูกมองว่าเป็นกองทัพขนาดกลาง แต่บัดนี้กลับยืนเคียงข้างมหาอำนาจทหารด้วยความมั่นใจ ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่สื่อต่างชาติพากันรายงานข่าวนี้อย่างต่อเนื่องพร้อมตั้งคำถามว่าไทยจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ทำให้ทั่วโลกต้องตกตะลึงกับพลังขีปนาวุธและความแข็งแกร่งทางทหารของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก การพลิกโฉมครั้งนี้ไม่เพียงเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของกองทัพไทย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงที่ยั่งยืนในอนาคตของชาติ